สวัสดีครับพบกับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIBGamer เนี่ยแล้ววันนี้เราก็มาเจอกันในเกม โอเคครับก็วันนี้นะครับเราก็มาเจอกันใน mod Sprunki นะครับแต่ว่า Sprunki mod นี้ครับคือ mod ที่ชื่อว่า คอมเมนต์น้องๆครับผม โอเค mod นี้ชื่อว่า Sprunki Pyramixed นะครับไม่ใช่พีระมิดที่มันเป็นสามเหลี่ยมนะอันนี้มัน Pyramixed นะครับ mix ที่แปลว่าการผสมผสานนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Sprunki Pyramixed เนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เอาละทุกคนดูหน้าตาเสื่องซึมเหมือนไม่กระฉับกระเฉงนี่ก็ปีใหม่แล้วนะพวกนายต้องทำตัวใหม่ได้แล้วเอาละก่อนอื่นเลยมีเอ่อล็อกอยู่สองตัวข้างบนนะครับเราจะลองปลดล็อกดูนะ Who made this mod นะครับเอ่อใครทำ mod นี้นะครับก็คนนี้เลยครับ Pyramixed นะครับชื่อของเขาเองนั่นเองนะปาบอ้าว เดี๋ยวเราปลดล็อกตัวข้างบนก่อนนะครับนี่นะครับมีล็อกตัวละครพิเศษสองตัวนะเราก็จะใส่ชื่อคนทำ mod นี้นะครับนั่นก็คือคุณปียมิสนะครับเออ เอาละเดี๋ยวลองดูซิว่าใช่ไหม ว้าเรียบร้อยครับเราปลดล็อกมาสองตัวทีนี้เออเราจะเอาไว้ทีหลังนะเรามาเริ่มไล่ตัวละครกันก่อนดีกว่าครับ โอ้โหครับคือ mod นี้นะครับโอ้เรียงกันหน้าสลอนเลยใส่ได้เยอะมากน้องๆทีนี้เราจะลองไล่กันไปทีละตัวเลยดีกว่าครับว่าแต่ละตัวมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราเริ่มจากโอเรนก่อนเลยเลยครับตัวแรกเอ่อตรงนี้แล้วกันนะโอเรนดูสิจะร้องยังไงจ๊ะ โอ้โห โอ้โห กองตึบๆเลยฮะน้องๆตึบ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 อือหือ อ่า skin ก็ดูแบบ น่ารักดีเนี่ยตามันเหมือนเนิบๆเงี้ยเหมือนคนง่วงนอนอะไรนี่นะ เออโอเคโอเรนต่อด้วยเรดดี้สิยังไงพวก อืม มาแบบหน้าดุดุฮะ อืม อ่าเป็นเสียงกอง snare นะครับ ปับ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 โอเค อ่ะกองไปแล้วก็ครูเกอร์ดูสิฉาบของนายจะเล่นยังไงจ๊ะ เออ ยังไงเนี่ย น้องไหวปะวะ โอเค โอเค อ่าน้องก็เล่นฉาบครับ นี่ ตาน้องก็จะมองข้างบนอยู่ตลอดเวลานะ โอเค อ่าฟันบอด โอ้โหฟันบอด ฟันบอดเหมือนตางงๆนะ อืม โอ้โห เฮ้ย ตาของน้องขยับตามจังหวะกลองตลอดเลยนะน้องสังเกตดูดิ โอ้ ถือว่าทำแอนิเมชันดีนะ อ่ะ <laughs> วิเนเรีย ดูสิ เธอจะร้องยังไง เออ โอเค น้องก็แบบเหมือนหลอนนะ <laughs> น้องแกว่งหัวไปมาแล้วตาหลอนๆนะ อ่า เดี๋ยวฟังบีทพร้อมกันทุกๆตัวเป็นยังไง จัดไป โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย แอบมันอยู่เนาะ โจ๊ะ ดึงตึงตึงโจ๊ะ อื้อหือ ถือว่าเป็นม็อดที่เยี่ยมฮะ สำหรับบีทนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ถัดไปก็เป็นเกลนะครับ ในส่วนของเอฟเฟกต์ตัวที่หนึ่ง เริ่มได้เกล ฮึบ อือหือ เฮ้ย เบสมันมันยังวะ อือหือ อือหือ ล็อกแรก ล็อกแรก เอ่อ มันจะมีบั๊กนะครับ อย่างที่ผู้สร้างเขาบอกนะ มันจะติดบั๊กเล็กๆนะครับ อืม แล้วก็บางตัวอาจจะยังไม่มีแอนิเมชันนะครับ อย่างที่เขาบอกแหละ <laughs> โอเค เฮ้ย แต่ก็ ก็ดีครับ เบสมันดีอยู่แล้วนะ อ่ะ ตัวถัดไป เอ่อ บรัดครับ มา โอเค หน้าตาบรัดน่ารักจังวะ <laughs> ดูสิ บรัด อ่ะ โอเคครับ บรัดดูเหมือนว่าจะยังไม่มีแอนิเมชันนะ โอเค อ่า มีอยู่นี่หว่า โอเค น้องเหมือนจะเป็นติดบั๊กนิดนึงนะ อืม <laughs> ค้าง โอ้ คล้ายๆกับเป็น เขาเรียกว่าอะไรแหละ เครื่องดนตรีเขาเรียกว่าเซโลโฟนหรือเปล่าครับ ตัวถัดไป กาโนด แวบ เฮ้ย กาโนดเท่ว่ะ เฮ้ย ว้าว เสียงแบบล้ำยุคฮะ โอเค โอเค มาแล้ว แอนิเมชัน ค้างนิดนึง โอ้ มารัวๆฮะ โอ้โห <laughs> น้องแบบติดสตันน้องๆ <laughs> โอเค เฮ้ย ตัวนี้พี่จิ๊บชอบ เสียงมันดีฮะ ตัวถัดไป โอแว็กซ์ โอเค หน้าตาตื่นตกใจมาก โอแว็กซ์ ดูซิจะร้องยังไงฮะ อื้อหือ แช่ แช่แล้วยิงฟันขึ้นมา โอ้ ให้ดูนะว่าฟันสวยหรือเปล่า สาม สอง หนึ่ง แช่ ยัง อืม อือหือ โอเค โอเค มีการปั่นหัวนิดนึง อ่า ใช้ได้ ใช้ได้ และน้องเล็กของเราครับ สกาย ดูซิ เป็นไง อ่ะ โอ้โห ว้าว เฮ้ยดนตรีแบบ มันนะ อ่าสกายเริ่มขยับได้ โดนสตันอีกแล้ว โอเคลองฟังดูทุกตัวครับ เอฟเฟกต์เป็นไงเอ่ย มา จัดไป อืม โอ้ เฮ้ยเพลงทำโคตรมันน้องๆ นี่ขนาดเอฟเฟกต์นะ ถ้าใส่กลองเข้าไปนี่คือดีนะ อืม โอเค เอาละเรามาถึงเมโลดี้เลยครับ เริ่มจากมิสเตอร์ซัน ยังไงเอ่ย มา ให้หนู อือหืออือหือ โอ้โห เฮ้ย การเป็นบรรเลงเปียโนฮะ โอ้โห มีการกระโดด ยิ้ม อ๋อโอเคครับ มันจะมีสองท่อนนะ อืม เขาจะเปลี่ยนตอนท้ายนิดนึงครับ อ่า เฮ้ย ตัวนี้พี่จิ๊บชอบว่ะมิสเตอร์ฟันเนี่ยมิสเตอร์ซันนะ อืม อ่ะโอเค เฮ้ย อันนี้คือดีมิสเตอร์ซันเล่นเมโลดี้ของเปียโนอย่างเท่เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวถัดไปเดอะเพลยังไง เฮ้ย เอา หน้าตาเตื้องซึมวะ เออ อ๋อ โอเคมาแล้ว โอ้โห เพลงมาแล้วขยับตาสองที อ่าเป่าแล้ว อ๋อ ปากโดนสตันอีกแล้ว โอเค เฮ้ย เพลงมันเหมือนเกมพวกแบบตะลุยด่านนะเออนะ <laughs> ตะลุยด่าน เออ เหมือนพวกล็อกแมนอะไรประมาณนี้ครับ เออ ดีนะ อ่า ตัวถัดไปครับ มิสเตอร์ทรี ยังไงเอ่ย อุ้ย น่ารัก อืม แลนเป็นโนตัวใหญ่ฮะ คือเมโลดี้อ่ะ มันเป็นเพลงเดียวกันเว้ย ไปทางเดียวกันหมดเลยนะ อืม แล้วมิสเตอร์ทีจะขยับได้ไหมฮะ น้องๆ พี่จิ๊บรออยู่ โอ้ ดูเหมือนว่าจะไม่ขยับ <laughs> อ่ะ เพลงมันมันๆนะ อ่า ซิมอน ดูสิ ยังไงเอ่ย โอ้โห เฮ้ย พี่ตามไม่ตกครับ อืม โอ้โห เฮ้ย อื พี่จิ๊บแนะนำให้ ใช้หูฟังนะครับ มันเข้าถึงหู <laughs> มันเข้าไปแยงหู เหมือน เอ เอส เอ็ม อาร์ เนี่ยเออ นะ โอ้ดีว่ะ เสียงตัวนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะ คุณเทอร์เนอร์ป้าบ ยังไงเอ่ย คุณเทอร์เนอร์ อ่า ผิวปากของเขาฮะ อืม ดีฮะ ทุกตัวพร้อมๆกัน เมโลดี้จัดไป ฮึบ อือหือ เมโลดี้โคตรดี ว้าว โอ้ เยี่ยมฮะ ดีมาก ไม่ติดว่าติด bug นิดนึงนะ กับตัวแอนิเมชันนะครับ ไม่งั้นจะเป็น mod ที่ perfect มากนะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาคงอัปเดตอะเนาะ และสุดท้ายนะครับ เรามาถึงเสียง voice นะ เดี๋ยวลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะ เริ่มตั้งแต่ มิสเตอร์ ฟันคอมพิวเตอร์ครับ อืม นี่ อืม เสียงร้องโคตรดี ว้าว น่ารัก โอ้ ตัวนี้เสียงดีมาก อืม เป็นเสียง robot ที่น่ารักมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปดูซิ อ่า เฟนด้า ยังไงจ๊ะ โอ้ เอ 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 อีกแล้ว โอเค อ้าว เฟนด้า อ๋อ มี มีการหยุดด้วย <laughs> มีการหยุด เออ อ้าว หยุด อ๋อ อีหนูนี่ตั้งใจหยุดเหรอ <laughs> โอเค พิงกี้อะ ยังไงลูก ตาเธอดีมีความสุขนะ หนังตาไม่ตกฮะ โอ้เป็นการร้องประสานแล้วก็หยุดอีกแล้วว่ะ เออ นะครับ อ่า แล้วมันจะหยุด โอเค รอบนี้ไม่หยุด อ๋อ จะหยุดรอบสอง ดูนะครับ เดี๋ยวหยุด อ่ะ หยุดนิดนึง ไม่รู้เป็นไร <laughs> เอาละ เจวินส์ ยังไงพวก ยังไงเอ่ยนาย โอ้ มาแล้วครับ บทสวด ของหลวงพ่อ โอ้โห ว้าว ลองฟัง voice พร้อมๆกันทุกตัวสิ เฮ้ย มา พร้อมๆกันพวกเรา อย่าทำให้ฉันต้องเสียหน้า อืม เพลง น่าแดนซ์นะ โอ้โห โอ้ ต้องบอกว่าถ้าเรา mix นี่คือมันเลยครับ ก่อนอื่นที่จะไป mix เนี่ยยังเหลือตัวละครพิเศษอีกสองตัวด้านบนนะ เดี๋ยวลองลองดูซิว่าสองตัวข้างบนที่เราปลดล็อกมาเนี่ยมันจะร้องเพลงไงนะ เริ่มแต่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไรลองดูซิ โอ้ เฮ้ย เอ้า เอ้า หมอนี่มารัวกอง <laughs> แล้วก็ค้าง เฮ้ย มันตลก โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 น้องๆ กองระดับ หนึ่งพันแปดสิบห้า บี พี เอ็ม เร็วไปไหน โอเค แล้วอีกตัวหนึ่งอะ เอ่อ ไอ้ โอ้ย <laughs> เฮ้ย เราเราก็ลบกดแล้ว ดูดิน้องๆ ไม่เอา <laughs> ตลกว่ะ เอ่อ อะไรเนี่ย ตัวเนี้ย ยังไงวะ เฮ้ย ว้าว นี่มันแมวกัมมันตรังสีครับ นิวเคลียร์ โอ้โห สัญลักษณ์ของ นิวเคลียร์นี่หว่า อ้าวมีอยู่เดียว กำลังมันไอ้บ้า อืม โอ้ อย่างเท่น้องๆ แต่แป๊วแต่แป๊ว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  โอ้ เสียงดีฮะ มันเป็นเสียง ที่ใช้ เอ่อ อะไรนะ ซินส์ทำนะ โอเค เสียดาย เสียดาย หรือว่าเขาตั้งใจไม่รู้ <laughs> อ่ะ โอเค เฮ้ย เราลองสองตัวนี้ลองร้องเพลงด้วยกันดูไหม เออ จะเป็นยังไงดูสิ ปวดมะวะ ดูดิ อืม โอเค เฮ้ย เฮ้ย เกือบวายป่วง แต่ว่า มันไปด้วยกันได้ อะไรวะเนี่ย เออ เอ้านี่เนี่ย โอ้ ไอสองตัวนี้ เออ นะครับ จะเรียกว่าตัวพิเศษดีไหม <laughs> เดี๋ยวเราลอง mix ดูไหมน้องๆ เดี๋ยวพี่จิ๊บจะลอง mix ดูนะครับ ในช่วง daytime เนี่ยจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวลอง mix รวมกับตัวพิเศษด้วยแล้วกันนะครับ อ่า เราเริ่มจาก beat ก่อนแล้วกัน เฮ้ย เราจะใส่ทุกตัวละครลงในนี้เลยแล้วกันนะ เพราะมันแถวนึงมันได้เยอะมากนะครับ น้องๆดูดิ ได้ตั้งแปดตัว เออ แปดตัวเลยเนี่ย โอเคกอง เฮ้ย เราลองใส่ นี่ดูครับ เอฟเฟกต์ ดูซิ ไปได้ไหม อือหือ ว้าว น้องๆให้ทายว่าจะเอาตัวไหนออก ตัวที่มันไม่ค่อยมีเสียงครับ ตัวนี้ฮะ นี่ ไอ้นี่มันแห่อย่างเดียวนะ โอเค ใน Daytime เรา mix แบบนี้ครับน้องๆ อือหือเป็นไงน้องๆ โอ้โห มันอยู่นะครับ อ่า พี่จิ๊บแนะนำนิดนึงนะ ถ้าอยากให้มันดีขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้ออกนะ แล้วก็ เอ่อ ให้ดูยิ่งใหญ่ใส่นี้เข้าไปครับ มันจะยิ่งใหญ่ขึ้น ดูนะ ความยิ่งใหญ่ของคุณเจวินครับ ดูซิจะทำให้เพลงเปลี่ยนไปแค่ไหน ว้า เป็นไง มีการสวดมนต์ ว้า หรือเอามิสเตอร์ซันออก แล้วเอาสกายเข้ามาฮะ นี่เป็นไง อือหือ หรืออยากจะเอาคนผิวปากเข้ามา <laughs> เอาผิวปากหน่อยพวก อีก feel ฮะ โอ้โห แต่ขอบอกเลยว่ามันมากน้องๆ โคตรมันนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้มันกว่านั้นใช่ไหม พี่จิ๊บมีวิธีครับ มา นี่ <laughs> ชอบชอบชอบไอ้หมอนี่มันมันบ้าดิ เออนะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ครับ สำหรับการ mix นะครับ ปัญญาอ่อนดีนะครับ สำหรับ Daytime ขอบอกเลยเนาะ เพลงมันมากนะครับ เขาทำ mix มาโคตรดีเลยน้องๆ อืม โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับการ mix ใน Daytime นะ เดี๋ยวเราลองมาดู มิสเตอร์แบล็กดูซิว่าแกจะทำให้เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ตกใจไอ้บ้า <laughs> มิสเตอร์แบล็กมันกระโดดใส่น้องๆ โอ้โห ใจตกไปตะตุ่ม <laughs> แล้วนี่ฉันมาอยู่ในโลกแห่งนี้ได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ ที่นี่ โลกแห่งนามธรรม โอ้โห ปีศาจดูสิ ถูกขังอยู่ที่นี่เต็มไปหมด โอ้ ลองดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ละคน เอาละฉันจะเริ่มตั้งแต่ตัวที่หนึ่งเลย โอเรน ดูซิจะเป็นยังไงวะโอเรน โอ้โห โอเรน ตายไม่ค่อยดีว่ะ น้องๆ โอ้ ที่คอเหมือนเป็นรูใหญ่ๆฮะ ตรงเนี้ย <laughs> เดดดี้อะพวก โอ้โห กามหัก ตาถลน โอ้ย เพลงมันๆเนี่ยวะ กูเกอร์อะ โอ้โห กูเกอร์ ปากเป็นไรนะ อืม หัวที่มีเลือดไหลออกมาฮะ และตัวถัดไป ฟันบอร์ด ยังไงพวก อือหือ หน้าจอแตก อุ้ย เพลงมันบาง <laughs> เพลงมันมันเนี่ยวะ บี พี เอ็ม โคตรเร็วน้อง และเกรเนเรียฮะ โอ้โห อีหนู ไม่รู้จะเก็บลูกตาไว้ตรงไหน อืม หนึ่ง ตึง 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 โอ้โห น้อง บี พี เอ็ม โคตรเร็ว โคตรเร้าใจ ว้าว โอ้โห บีทเปลี่ยนไปอย่างสุดยอดน้องๆ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์กันบ้างครับว่าจะเดือดเหมือนบีทไหมดูซิเกล อืม โอ้ย เฮ้ย เมโลดี้มันดู dark ขึ้นครับน้องๆ โอ้โห เขาใช้ เขาเรียกว่าอะไร เสียงแตกนิดนึงนะครับ มันทำให้ดูแบบ น่ากลัวขึ้นนะ อ่ะ บลัด อือหือ บลัด หัวขาด <laughs> หัวมันตกลงมาว่ะ โอ้โห กาโนด อือหือ แตกอีกแล้ว แตกสอง หมายถึงหน้าจอนะ <laughs> โอแว็กซ์ โอ้โห โอแว็กซ์เหมือนเดิมครับ ปากกับผิวหนังถลอกปอกเปิก อืม นะ แล้วก็สกาย โอ้ เฮ้ย รวมๆคือโคตรดีน้องๆ เอฟเฟกต์ โอ้ ว้าว สุดยอด อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาถึงเมโลดี้ครับ เมโลดี้มิสซันเป็นยังไง ปึ๊บ อือหือ อุ้ย ลายเปียโนโคตรดี ถึงแม้ว่าจะเป็น พาสโมโฟเบีย ก็กลัวรูก็ตาม โอ้โห เหมือนรูนะ แต่จริงๆเป็นลูกตาครับ อืม แต่ขอชมว่าลายเปียโนดีมาก เดอะเพิล อือหือ ดู ตาดำ โอ้โห เฮ้ย โอ้โหดีอีกแล้ว มิสเตอร์ทรี โอ้โห มิสเตอร์ทีฉัน ไม่นะพวก <laughs> ใครทำอะไรกับใบของแกนะ โอ้โห ใบร่วงหมด อืม แกนเป็นโนกระชากวิญญาณ มา โอ้โห ทิมอน อุ้ย ดวงตา ฟันของเขาครับ อืม เปลี่ยนไปเยอะนะทิมอน คุณเทอร์เนอร์ โอ้โห คุณเทอร์เนอร์ไม่เปลี่ยน เป็นรูเหมือนเดิมฮะ โอ้โห ดนตรีโคตรเดือดน้องๆ โอ้โห perfect อืม สุดๆ โอเคและสุดท้ายแล้วครับ เราเดินทางมาถึง Voice แล้วนะ เริ่มจาก มิสเตอร์ Fun Computer ฮะ โอ้โห No lyrics here yes ก็ยังไม่มีเนื้อนะ ยังไงวะ ไม่ร้องเหรอ อย่าบอกนะ ว่าเองยังไม่ได้อัปเดต
Three days later.
อ่ะ จริงๆด้วยน้องๆ มันไม่ร้อง <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ทำไมอ่ะ โอ้โห ไม่ทำเนื้อร้องว่ะ เดี๋ยวร้องให้ก็ได้มั้ง <laughs> เอ่อ เบนด้า โอ้โห คราบเลือดของคนอื่นฮะ เบนด้า อือหือ เบนด้าเสียงโคตรโรคจิตน้องๆ อืม อาจจะเป็นเสียงของเธอตอนที่ถือมีดไล่วิ่งฟันคนอื่นนะ <laughs> เสียงโคตรน่ากลัว อ่ะ พิงกี้ โอ้โห พิงกี้ อื้อหือ เสียงประสานของเธอครับ เพิ่มความน่ากลัวของ Voice ได้นะ เจวินส์ มา อื้อหือ หน้าตาโคตรเอาเรื่องน้องๆ ฉันจะแก้แค้น โอ้ และ มิสเตอร์แบล็คครับ ดูซิจะเป็นยังไงวะ โอเค อุ้ย ใส่มิสเตอร์แบล็คขนลุกน้องๆ เพิ่ม sound อลังการขึ้นมาว่ะ โอ้โห ดีมาก โคตรดี เดี๋ยวฟังดิ อุ้ย น้องฟังมิสเตอร์แบล็คดิ โอ้โห เป็นเสียง ambient นะฮะ เสียงแบบบรรยากาศน่ากลัว โอ้ ดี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 อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองตัวพิเศษสองตัวนะ ไอ้ไอ้นี่นะครับ ไอ้แมวปัญญาอ่อนเมื่อกี้ดูซิ เป็นไงวะ เฮ้ย อือหือ อือหือ กองยังรัวอยู่ฮะ แต่ลูกตาหายไปแล้วน้องๆ อือหือ อือหือ รัวไปไหนวะกองอ่ะ โอ้ อ่ะ โอเค แมวนิวเคลียร์ครับ แมวกัมมันตรังสีดูสิ โอ้โห เฮ้ย ไอเนี่ย สารกัมมันตรังสีครับ เฮ้ย เฮ้ย เขาไล่ลำโพงไหมน้องๆ หูฟังครับน้องๆ หยิบมาเลยครับ อืม ซ้ายไปขวา ขวาไปซ้าย ว้าว ไอ้ที่ย้อยออกมาจากปากเนี่ยครับ น่าจะเป็นสารกัมมันตรังสีนะ ใครไปสัมผัสเข้าตรงๆเนี่ย มีตุยนะครับ โคตรดีน้องๆ โอ้โห ลองของตัว โอ้โห เฮ้ย เราชอบ เราชอบกองดัว <laughs> ว้าว ดีชิบหาย โอเคน้องๆ เดี๋ยวพี่จิ๊บขอ mix นิดนึงนะครับ ดูซิว่าถ้าเรา mix horror เนี่ยจะเป็นยังไงจะเดือดไหมอย่าง บี พี เอ็ม เร็วๆแบบนี้นะครับ ลองดูซิว่ามันจะไปกันได้ไหม ลองดูครับ เริ่มจาก beat ก่อนเลยนะ อื้อหือ โคตรมันนะ beat นะบอกเลยนะ โอ้โห มันไปไหนวะ โอ้ ต้อง ต้องโยกตามน้องๆ นี่ขนาดแค่เอฟเฟกต์นะ เดือดเดือดนะฮะ โอเคน้องๆ เรา mix ประมาณนี้ครับน้องๆ โคตรเดือดโคตรมัน อือหือ เราขอจัดกองตัวนี้เข้ามานะครับ อืม ได้หมด ได้หมดทุกตัว แต่เราชอบ skin ของไอ้นี่มากกว่า อ่า โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ เอ่อ การ mix ในโหมด Horror นะครับ นี่ครับ น่ากลัวสุดๆ และเพลงโคตรมัน โคตรดี mod นี้นะครับ Pyramixed ใช่ไหม เออ ไม่ใช่ปีพีระมิดนะ เพลงมันมันนะ <laughs> เออ นะ ขนาดเขายังไม่ได้แก้แอนิเมชันยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ยังดังขนาดนี้นะ โอเค ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง PJIBGamer นะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆนะครับ ที่แนะนำ mod นี้มานะ โอ้ มีหลายท่านมากเลยนะครับ Pyramixed นะครับ เออ โอเค ถ้ามีอัปเดตยังไงก็จะเอามาอัปเดตให้น้องๆดูนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ที่มาคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า อืม โคตรเดือด อืม เอา เอาแบ็คใส่ดิ สร้างบรรยากาศ